มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลมีคำสั่งให้แพนกวินปลดกำไล EM ได้แล้วหลังเจ้าตัวยื่นคำร้อง 2 กุมภาพันธ์ 2566 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีคำสั่งให้ปลดอุปกรณ์กำไล EM ให้แก่นายภริศหรือว่าแพนกวิน ชิวารักษ์ได้แล้วนะคะ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆตามคำสั่งศาลในการปล่อยตัวชั่วคราวให้เป็นไปตามเดิม ทั้งนี้ทางแพนกวินเองได้ยื่นคำร้องขอถอดอุปกรณ์กำไล EM ซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราว โดยทางด้านแพนกวินเองระบุเหตุผลว่าการติดอุปกรณ์ดังกล่าวได้ปรากฏว่าตนเองไม่ได้ผิดเงื่อนไขที่ศาลกำหนดเอาไว้ในข้ออื่นแต่อย่างใด ประกอบกับทางแพนกวินเองมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติภารกิจประจำวัน จึงขอให้ศาลพิจารณาปลดกำไล EM ด้วย โดยศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรให้ปรับลดเงื่อนไขเฉพาะเรื่องของการปลดอุปกรณ์กำไลจึงอนุญาตให้ถอดได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ